เอ้ามาถึงก็ออกเลยเหรอใจคอจะทำด้วยอะไรเนี่ย สแกนบัตรก่อน โอเคเรียบร้อยไฟดับ ไฟดับ โอ้โห แก้ไฟปุ๊บแม่งโหวตเลย ชิปหาย อ้าวโอ้พออย่างนี้มันก็ออกเลยมันคืออะไร สีส้มมึงงงเลยเอาเขียวออกกันหมดเลย <laughs> คืออะไร จบถ้า impostor อีกคนนึงไม่หลุดด้วยก็คือจบอะ อ้าว เอ๊ะยังไงเนี่ย อ้าวจะออกเกมทำไมนี่ อ่ะไปยิงดาวก่อนเลยเอา อยากเล่นให้มันนานๆเหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานเล่นได้ดีอยู่ สี่ หน้ากล้องแล้วไปรอดรอดรอด อ้าวสีน้ำตาลดาบ พิงเลยเหรอโอ้โหไวไปไหน <laughs> ออกเกมเลยอะ มันไอ้นี่ก็ออกกันเลยอะคืออะไรของแม่งวะ แทนที่จะเล่นต่อหน่อย โอ้สีดำด้วยอย่างนี้ก็ไม่รู้ดีว่าฆาตกรเหลือกี่คน อ๋อยังเหลืออยู่ หนึ่งคน สีดำยังไงเนี่ย กลัวนะเนี่ย ไม่มี โอเค อ๋อไฟดับ แก้ไฟก่อน นะกูสาหนียัง กูสาหนียังอุตส่าห์ฆ่าถืออีก เซตไกลมากมิสโอ้โห มาถึงก็ออกเกมเลยเหี้ยโทรเกมอีกแก ถ้าเน็ตห่วยก็ไม่ต้องเข้ามาเล่นสิ เฮ้ ไม่ยิงเหรอ ไม่ยิงยาน หนีละ กูหนี กูหนีละ มันยังตอบไม่ได้อ่ะ มันไอเนี่ย ข้อมูลน้อยไป แต่ก็ระแวงสีฟ้าไว้ก่อน แต่เราไม่ปักนะ โอ้ยเหี้ย โอ้โห ดีนะไอ้กองเมื่อกี้เราไม่ตาม เอ้า โอเค ได้อยู่ โอเค เหลืออีก2 quest ไปห้องแอดมินก่อน เฮ้ย มันไม่แก้ไฟกันเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวยังไงเนี่ย ฆาตกรชอบนัวเหรอ อ๋อตายสองไม่ตายหนึ่ง อะ เดี๋ยวไม่มีใครพูดเลย โอ้เป็นไปได้เป็นสีส้มแล้ว ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ สีโอ้ไม่ใช่นี่เราสีน้ำเงิน อ้าวบิน ดูดิใช่หรือเปล่า อ้าวสีส้มบินไปแล้วหนึ่ง โอเค สแกนบัตรก่อน ช้าไปโอเค แก้ไฟกันเสร็จหรือยังนี้อ่ะแก้ไฟนานมาก อุ้ยแก้กันเยอะชิบหาย อุ้ยปิดประตูด้วยฮัลโหล ฮัลโหลโดนขังพ่อครับโดนขัง โอเคเรา quest เราเสร็จแล้ว สบายตัว แล้วอยู่กล้องอะไรกัน4คนละฮะ เผื่อปาดเอา เผื่อใครปาด ฆาตกรชอบนัว <laughs> ฆาตกรชอบนัวทุกคนเห็นหมดเลย จบแล้ว <laughs> จบแล้วล่ะ ป่าซะขนาดนั้น <laughs> ถึงก็ออกเกมเลย <laughs> อย่างวะ โอ้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เอ้ามาถึงก็ออกอีกแล้ว เข้ามาได้ทำไมเนี่ย เน็ตห่วยก็เข้ามาได้ทำไม นอนอยู่บ้านไป สีขาวโอเคพูดให้สีขาวได้ เอ้า ฮัลโหล วันนี้เรามาเป็นนักสืบกันนะครับ O2 เหรอ เอ้า เฟลเลย โอเค เรียบร้อย เอาดูกล้อง มันอยู่ทั้ง <laughs> นู้นกันหมดเลยอะ สีขาวเข้าไป สีส้มขึ้นข้างบน สีขาวออกมาเดิม คิวไป2เล็ก มันข้อมูลน้อยไปอะ สคริปต์ก่อนแล้วกัน เรายังดูกล้องแล้วมันยังไม่มีอะไรอะ มีการปักไว้ด้วย เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการล้างศพขอ ตัดสินใจว่า อ้าว ดูดีแล้วเหรอ ม่วงไว้ก่อน ม่วงอาจจะเป็นฆาตกร อ้าว ม่วงหลุด โธ่จบเลย ไปห้องไฟกัน เดี๋ยวก่อนอื่นดูกล้องก่อน สีส้มมา สีส้มยืนไม่ฆ่าเรา ฆ่าได้ไม่ฆ่า สีขาวเข้ามา สีเหลืองเข้ามา มันอยู่อะไรกันเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวก็โดน double kill หรอกปะโถมันยืนอะไรกันเยอะแยะ เอ้า สีดำ อือหือ สีดำ สีขาว <laughs> โอ้ย แม่ง